สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องใหญ่ไทยไทย เช้าเช้าวันพฤหัสพี่น้องจ๋ามีความสุขกันทุกคนนะคะ ก่อนอื่นที่จะมีความสุขเราก็ต้อง มากินอาหารเช้าเพื่อสุขภาพค่ะพี่น้อง ยายไทยก็ มีอาหารเช้าตามนี้นะพี่น้องนะ อาหารเช้าแครอท กล้วยหนึ่งใบ อะโวคาโดโยเกิร์ต เช้าตอนช่วง หกโมง หกโมงกว่าๆพี่น้อง มาได้ค่ะมากินกับยายไทยไทยเพื่อสุขภาพพี่น้อง ก่อนที่เราจะไป สู้รบตบมือกับชีวิตประจำวันเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องให้ คุณค่าทางอาหารกับร่างกายซะก่อนนะพี่น้องเนาะมันจะได้ มีกำลังเพื่อที่จะต่อสู้กับ ทุกสิ่งทุกอย่างต่อไปพี่น้อง โอเคนะคะ พี่น้องดูแลรักษาสุขภาพ มากินอาหารเช้ากับยายไทยไทยเด้อพี่น้องจ๋า มีสุขภาพดีกันทุกคนนะคะ สัตตะไคร่ใบมะกิ่งให้ยายเลยเด้อเช้าเช้านี้กับยายไทยไทยสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ